สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรอินทรีย์สุกราว ก็มาพ้อพี่น้องนี่คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้กักตัวอยู่บ้านครับพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ เพราะว่าทางราชการเขาประกาศ ล็อกดาวน์ครับ รอบที่สองครับ ก็เลยบ่ได้ไปไสครับก็อยู่บ้าน ให้พี่น้องมาเบิ่งเกษตร น้อยๆครับเกษตรประมาณสัก สองตารางเมตรได้แหละครับปลูกในกระถางครับ ก็มีเพาะ เมล็ด ก็จะเป็นพวก ต้น ทุเรียนครับพี่น้อง เรียนได้ซื้อในมากินครับแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะครับหาลังต้นก็ขึ้นแล้วหาลังต้นกินที่หลังก็กำลังสิขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องไปเบิ่ง นำกันครับ นะครับ ก็มีหัวเชื้ออยู่ครับหัวเชื้อฉีดพวกอันต้นไม้พวกมะเขือนะครับมะเขือก็กินหลายรุ่นแล้วครับที่ที่ ที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับนี่แหละครับนี่มะเขือ อันนี้คิดเฮ็ดหลังลานนะครับพี่น้องนี่เฮ็ดหลังลานไว้ใต้หลังคานี่ครับบ่มีที่ปลูกครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ my god <laughs> เก้าอี้หักครับพี่น้อง เก้าอี้พลาสติกครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งครับอายุการใช้งานมันโดนครับมันก็เลยแตกหักครับ นี่ครับ หักครึ่งหนึ่งเลยครับพี่น้อง กำลังทั้งกำลังนั่งถ่ายทำยินดีอยู่ครับเก้าอี้หักครับ อายุการใช้งานมันโดนแล้วครับหลายปีแล้วครับ หาหกปีได้แล้วครับคุ้มแล้วครับ มันก็เลยหัก อันนี้คือ น้ำมักครับพี่น้อง น้ำมักไปหดต้น ต้นไม้แน่แล้วก็มะเขือนะครับฮอร์โมนไข่ครับพี่น้องเนี่ยเห็ด เดี๋ยวขวดหนึ่งใส่ได้หลายเดือนแล้วครับนี่สองเดือนแล้วครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร หนึ่งช้อนโต๊ะครับหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรครับฉีด สองเดือนแล้วครับพี่น้องบ่ได้อยู่ไปใส่ครับยังนี่คือเก่าอยู่ครับ ฉีดต้นอันนี้อะไรนะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง อันนี้ต้นแค่ปลาครับพี่น้องแค่ปลาเนี่ย หน้าหมู่บ้านมันมันขึ้นมาผมก็เลย ถอนออกมาแล้วก็มาใส่ ถุงดำครับเพราะว่ามันสิเป็นต้น ผมว่ามันสิเป็นต้นแค่ปลาอยู่ครับก็เลยเอามาเพาะเบิ่งครับ ตอนนี้ยังเบิ่งบ่ทันออกครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้ก็ยังสิเบิ่งออกครับคิดว่าคือสิเป็นต้นแค่ปลาแหละครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนครับพี่น้อง ทุเรียนหมอนทองนี่ผมซื้อมากิน ก็เลยเอาเม็ดมาเพาะครับก็ขึ้นอยู่ครับนี่กำลังแตกยอดเนียนอยู่ครับ อันนี้ก็ หมอนทองคือกันครับทุเรียนหมอนทองครับกินพร้อมกันครับ เอาในมาเพาะครับก็กิน แต่ว่าอันนี้ อันนี้ทุเรียนอันนี้จะเป็นชะนีชะนีครับ เนี่ย กำลังแตกยอดด้วยกันครับชะนี ส่วนอันนี้ก็เป็นหมอนทองครับ เพาะใส่ถุงไว้ขึ้นอยู่ครับ นี่กำลังขึ้นลายอยู่ครับพี่น้องเด้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ นี่กำลังสิ สิแตก หากกำลังหาเดินอยู่ครับนี่ นี่สองสามถุงครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้หลายถุงอยู่ครับสิบกว่าถุงครับพี่น้องหาลังถุงผมก็ใส่ ถุงละสามเม็ดก็มีครับเพาะอนุบาลไว้ก่อนครับ พอมันใหญ่แล้วจึงแยกถุงออกครับ นี่อันนี้ก็ต้นนี้ก็กำลังสิแตกยอดครับ นี่ฮะ อันนี้ก็แตกยอดน้อยๆครับนี่นี่พี่น้องเห็นบ่ค่อยชัดปานใดครับ นี่ อันนี้ก็ อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นการยาวครับพี่น้อง ทุเรียนก้านยาวนี่ คนขายก็บอกกันนะผมกับบ่จักคือกันครับซื้อมากิน แต่ว่า ในมันใหญ่คือจังชะนีอยู่ครับ นี่ครับอันนี้ก้านยาว นี่ครับก็เลยให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่กำลังแตก กำลังหากกำลังเดินครับพี่น้อง หากกำลังเดิน อีกประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย มันก็จะแตกไปอยู่ดอกครับ พี่น้องเบิ่งครับ บ่มีที่ครับพี่น้องก็เลยปลูก หน้าบ้านนี่แหละครับ ใส่ถุงเอา อันนี้มะเขือครับพี่น้อง มะเขือก็พอมีหน่วยอยู่ครับ อันนี้รุ่นที่ ที่ห้าที่หกแล้วครับ ได้กินแล้วครับ รุ่นที่หกอันนี้ก็จะมีหน่วยอยู่ครับ อันนี้ก็หน่วยมีอยู่ครับ มีหน่วยแน่อยู่ครับ กำลังแตกแตกดอกก็มีนี่ครับพี่น้อง กำลังมีดอกครับ มันออกเรื่อยๆครับเมดมันก็ออกดอกใหม่ไปเรื่อยๆครับ กินอยู่ครับ อันนี้ดอกมันครับ ในกระถางนี่ปลูกได้หลายอย่างครับ กระถาง คาก็มีครับพี่น้อง นี่คาครับนี่ต้นคา อันน้อยๆพี่น้องเห็นขิงครับนี่ขิง มันขึ้นหลายตอนนี้มัน มันกำลังแตกใบต้นหนึ่งครับแต่สิหลายต้นอยู่หรอกครับ ฝังได้นี่ขิง อันนี้ก็บักอื้อครับพี่น้องฟักทองครับนี่ ผมเอาในมาปลูกครับมาเพาะเบิ่งใส่ถุงครับ ผมมีที่ก็เลยกำลังแตกยอดครับนี่ ลังลานเนี่ยลงทุนไป หนึ่งพันบาทครับพี่น้องเนี่ยบ่มีที่ก็ไว้ปลูกไว้ให้พวก ว่าจะลงอัน พวกแตงแน่แล้วก็ถั่วฝักยาวแน่ครับเนี่ย เฮ็ดดังลานเนี่ยเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยแหละครับพี่น้องมาต่อ ท่อ พี วี ซี มาต่อก็ลงทุนไปประมาณสักพัน หนึ่งพันบาทเนี่ยได้อยู่หรอกครับ อันนี้เม็ด ในนี่ก็คืออัน อินทผลัมครับ บาฮีครับพี่น้อง อินทผลัมบาฮีซื้อมากินแล้วก็เอาในมามาเพาะเบิ่งครับพี่น้องนี่ผมสิเพาะเบิ่งเพาะใส่ถุงนี่แหละครับอันนี้ในมันครับแช่น้ำไว้ อินทผลัมบาฮีครับ บาฮีเหลืองครับกินสดครับ ลองเพาะเบิ่งครับ ส่วนอันนี้ก็ ต้นอะโวคาโดครับพี่น้อง ใหญ่แล้วครับอะโวคาโด ครับ ได้พี่น้องเบิ่งมันม่วงครับพี่น้องเนี่ยมันม่วงก็มาปลูกครับ เนี่ยมันขึ้นตามท่อแล้วครับเนี่ย มันม่วงยอดมันครับพี่น้อง
กูกูก็จะสอนมึงว่า มึง มึงอะนะ มึงอะ มึงอะ
นี่ครับพี่น้อง มันม่วง ปลูกไว้หน้าบ้านครับ
คือ คืออะไรกลางไงแบบ แบบว่าเข้าไปแล้วก็
เนี่ยใบมันครับ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งหน้าบ้านหน่อยนึงครับ
ช่วง
หน้าบ้านก็จะมี หลายอย่างอยู่ครับ
ก็ต้อง
อันนี้กะเพราครับ
งาน
อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งผมอัปเดตที่นึงแหละครับพี่น้องแต่ว่า ก็เดือนกว่าแล้วครับอันนี้ก็เลยมาอัปเดตอีกเรื่องนึงครับ อันนี้ก็คือพริกครับพี่น้อง สูงครับ เม็ดกว่าแล้วครับ มีแต่ดอกครับบ่มีหน่วยครับนี่
ตั้งแต่
นี่ครับพี่น้อง
ว่า
เนี่ยดอกมีอยู่ครับแต่บ่มีหน่วยจักเป็นหยัง อันนี้กะเพราดกอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ถุงก็คือถุงผม เอาไว้เฉพาะพวกอินทผลัมครับ อินทผลัมกับต้นทุเรียนครับพี่น้อง ทุเรียนที่ เพาะอนุบาลไว้ครับคันมันใหญ่ขึ้นมากก็จะแยกมาใส่ถุงนี่แหละครับเนี่ย แยกนี้ไว้ครับ อันนี้ก็คือต้นบักฮุงครับพี่น้อง บักฮุงมียอดมี มีดอกแล้วครับเป็นดอกกำลังนั่นนะครับ
ก็รถ
บักฮุง
ก็รถตีอะไรนะ
เนี่ยดอกมันครับพี่น้อง
ไอ้
บักฮุงฮอลแลนด์ครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับนี่ สูงประมาณสัก เม็ดกว่าๆสองเม็ดกว่าๆเม็ดห้าสิบได้ครับ
ไปยัง
มีดอกแล้วครับ
อ๋อ อ้าวทำไมอ่ะ
อันนี้ก็ต้น อันนี้ครับพี่น้อง นี่จะเป็น เงาะครับ ผมซื้อมากินครับ ปลูกกับเม็ดมาในมาเพาะขึ้นแล้วครับอันนี้ดิ นั่นน่าโดนแล้วครับน่าจะปีกว่าแล้วครับนี่ ปีกว่าแล้วครับนี่ ปีก็หนึ่งเดือนได้อยู่ครับนี่ งามอยู่ครับ กำลังแตกยอดครับการได้กลับต่างจังหวัดคือสิได้เอาไปปลูกอยู่ครับ ปลูกกระถางเดียวกับตะไคร้ครับนี่ ผมมีมังปลูกบ่มีที่ครับพี่น้อง ก็เลยมาปลูกใส่กระถางนะครับ ถ้าได้กลับบ้านพุ่นละ โควิดซาลงพุ่นละครับ จึงจะได้เมื่อบ้านก็จะได้เอาไป ลงดินครับ อันนี้ก็ กระชายครับกระชายขาวครับพี่น้องกำลังขึ้นอยู่ครับ กระชายขาว อันพี่น้องเห็นอยู่นะติดกำแพงนั่นก็คือ อัน ใบเตยครับพี่น้อง เนี่ยกำลังแตกยอดงามดีอยู่ครับ
เพราะว่าธรรมชาติคนเราอยู่ดีให้มันโดนด่า
ใบเตยครับ ใบเตยคู่กับ กระชายขาวครับ อันนี้กับตะไคร้ ส่วนข้างล่างนี่ก็มีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องนี่ เพราะพวก เอายอดปักชำมาปักไปครับพวก ผักอีตู กะเพราเนี่ย โหระพาเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยมะเขือก็มีครับนี่ หลายอยู่ข้างใน แต่บางอีกเดือนสองเดือนหมดละ มันยังถือสี ขาวทาอยู่ มาเลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ต้นบักฮุ่งนี่สูงแล้วครับตอนผมถ่ายตอนนั้นบ่ทันสูงครับพี่น้องตอนนี้สูงแล้วครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน้าบ้านครับนี่ครับ หน้าหมู่บ้าน ฝนกำลังตกเศร้าตกไปเมื่อวงหนึ่งแหละครับนี่ครับ นี่หน้าหมู่บ้าน มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คันจังสั้นก็มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำเด้อครับเพื่อจะได้ชมภาพและคลิปต่อๆไปครับ